วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับพี่น้องบ้านกระเดียน
ครับ มา
มาดูครับ ทีบขวาเข้ามาขอไข่ ขอไข่ไม่ใช่กอไก่ ขอไข่ครับ
ขอไก่กอไก่นะรุ่นพี่นี่ขอไก่รุ่นน้อง
จะโด่งดังเหมือนกอไก่ไหม เจาะยางเตะซ้าย
เดี๋ยวก็จะมีรุ่นใหม่ๆ
อยู่ในครับ มวยตัวสูงยาวจะตีเข่าได้ไหมมีศอกบวกออกมา โอ้ทางด้านเพชรเนวิน ว่ายังไงครับตัวสูงตัวลอยกว่าเดินขยับเบียดติดเข้าไป นี่ครับตั้งศอกทัดมาลาครับ เตะซ้ายสกัดเอาไว้ถีบ ซ้าย ทวีชัยดาวดังช่อง3นี่ครับ เคย รับราชการทหารมาแล้วครับทวีชัยวอกองมีครับ สิบเอกธีรวัฒน์ยอดเยี่ยม โยกเข้าไปหาครับเพชรเนวิน วันนี้ พี่น้องชาวอุบลได้ดูมวยฟรีแล้วครับ โยกขยับเข้าไปครับเพชรเนวิน ต่อยขวาไม่โดนเอาวางแข้งซ้าย ขอไข่กระแทกซ้ายออกมา เดินขยับต่อครับ แข้งซ้ายดูศิลปะนี่ครับ เป็นศาสตร์
ขอบคุณค่ะขอบคุณดอลลาร์แฮร์ฟอร์ดด้วยนะคะ
มีทั้งศาสตร์และศิลป์แหละครับทางด้านมวยไทย เอาละครับมาจอยางจอยางเอาเข้าไปต่อยหมัด 1-2 เพชรเนวินขวามาแทงขวา เอาละครับตอนนี้สองบวกออกมา เอาเทเข้ามุมแล้วครับ ขอไข่ พักสักครู่ครับแม่ ได้ยินเสียงระฆังแล้วหยุดเลยนะครับห้ามไปต่อครับ จอดให้ตรงป้ายครับอย่าเลยป้ายครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ นี่น้องโชคการุณวิศวะอย่าลืมนะครับ12ครับ ไก่ชน อย่าลืม วันนี้รุ่งภูธรคนข้างสังเวียน มาชมมวยด้วยมาชมมวยด้วยคนมวย ทุกศึกทุกสายโคจรมาเจอกันหน้าห้างเซ็นทรัลล่ะครับ ขอบคุณคุณรุ่งภูธรด้วยครับ
ได้ครับ ดีครับ ไม่เจอกันนานเนาะ
ดูครับยก3นี่ครับ 2,000 แดงนี่ดอนมดแดงครับน้ำเงินนี่จากฝั่ง วารินชำราบนี่ครับ
ครับ
อุบลราชธานีแดงขอไข่ เพชรเนวินนี่ น้ำเงินเลยครับ
แล้วก็คู่ต่อไปก็จะให้เป็น ณัฐพลกับเพชรทวีชัยนะคะคู่ต่อไป
ณัฐพลเพชรเนวินนะครับเตรียมพร้อมครับ วันนี้ไม่มีช้าแล้วครับมวย มวยแค่13คู่
คุณวิยอดแจ้งมาเลยครับ ตามต่อครับ
เอาละครับเจาะยางครับขอไข่
เจริญลอย
เพชรเนวินเดินต่อครับยกนี้ นี่แข้งซ้ายเจาะยาง เอาไปแข้งซ้ายดูครับเพชรเนวินว่ายังไงโอ้พยายามออกซ้ายขวาเข้าไป
เอา ดูให้ดีดูให้ดี
โอ้ดูครับ แข้งขวาขวาทีหนึ่ง เปิดฉากออกมานี่ ระดมแข้งขวาใส่ขอไข่แล้ว จับมาเด้งตี ล็อกขวาแทงตีเอา
ยกสามครับยกสามครับ
เด็ก ชายโครงดันเข้าเชือก โอ้ดูครับแย่ก่อนแย่ก่อน
ขอไข่ครับแดงเพชรเนวินน้ำเงิน
เอาละครับ
ยกสาม
เอาละครับ อาจารย์ทวีชัยบอก เบียดเล็กน้อยเอาเดินต่อ ถีบแข้งซ้ายขวาคืนมา
ทำได้ทำได้ทำ
ขอไก่ ซ้าย เพชรเนวินเดินขยับติดเข้าไป พยายามจะออกแข้งขวาวืดไปนิดนึง
ยกสาม
เอาละครับ ดูครับเดินโยกเข้าไปหาจังหวะออกอาวุธโดนเจาะยางเอา เพชรเนวินซ้าย สายยาวๆซ้าย ดูครับสวนมาด้วยแข้งขวาครับขอไข่เจอแข้งขวาของเพชรเนวิน
โอ้โห แม่
ดูครับโยกเข้าไปเตะ เอาละครับเบียดเข้าไปหาจังหวะออกอาวุธ
ขอไข่
ลงล่าง
ขอไข่ เพชรเนวินน้ำเงินนะ
ลงล่าง ขยับปิดมาแข้งซ้าย ขอไข่ ต่อยลำตัวครับเพชรเนวิน ต่อยท้อง โอ้ เจ้าขอไข่ อย่ารับอย่างเดียวครับขอไข่ต้องโต้ต้องเถียงด้วยครับ โอ้
3 ยกผ่านไปครับเหลือ4 กับ 5นะคะ คู่มวยที่ คู่ต่อไปก็ ณัฐพงศ์ทวีชัยมียอดก็ส่งนะครับ โกมินเพชรเดินชน
โอ้ ตอนนี้
สันติเล็กด่วนบขสสันติราชเพชรเอก
ขออนุญาต
แฟนพันธุ์แท้เราก็ยังอยู่นะครับ
พอ
ขอบคุณ
อุทิศขออนุญาตพอ ขออนุญาตคุณจอยครับมาวันที่6วันที่6วันที่6นี่ย้ำต้องย้ำเลยนะครับเป็นศึกมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการอาจารย์บอยดนคูณบวกเพชรดีสาร มหากุศลนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจาก บอสใหญ่ครับนี่บริษัทเพชรยินดีครับเสียนวเพชรยินดีแล้วก็เสียโบ๊ทนะครับสนับสนุน 20,000 คู่ ชิง10เซียนชุดใหญ่นะครับมีหยกมรกต ปาโดยุทธยากับสนวัตรอวัฒนานะครับมีชลันดับรันสารคามกับเพชรลือชัยปออภพล อุบลนะครับแล้วก็มีไหมไทยอึ่งอุบลกับโชติเดชเพชรสีทองเพชรนิคมสติอุบลกับเด่นหนองพลวงกอเขาเบาเล็ก มีรถบดเพชรโบตาลสุมกับวันใหม่ช่างในมวยไทย แล้วก็มีช้างสุรินทร์กับ เหล็กเพชรนะครับนี่นนท์ของพิยาคมกับ เหล็กเพชรหจกสงวนชัย แล้วก็ยอดซุปเปอร์กับเพชรซาบูครับโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ พรายนารายณ์เอื้องอุบลกับเพชรดำครับสุดยอดสุดยอดเลย
อย่าลืมไปให้กำลังใจอาจารย์บอยนะครับนัดพุทธิตาจิตในโอกาสเกษียณอายุราชการครับ 6 กรกฎาคมหอประชุมนนคอวิทยาคมนะครับ
วันที่6เจอกันกับพี่น้อง ที่อัดคลิปอยู่ก็ปิดแฟลชด้วยนะนนโจโจ้บอกหลานด้วย ยกที่4โกมินมาที่
เอาละครับ
1,000 นะโกมิน
ยก6อาวุธเยอะๆยก ทำคะแนนเยอะๆเอาโอ้เสียหลักเล็กน้อยออกมาดูครับ ขอไข่เดินเบียดเพชรเนวินเข่า ตี
ขอไข่แดงเพชรเนวินน้ำเงิน
เอาบวกเข้าไปครับเพชรเนวิน
ยก
ขอไข่ถีบเอาไว้ เอาละครับขยับเข้าไปตั้งศอก ตีบลำตัว ตีบซ้าย ขวาทีหนึ่งตีขวาเข้าไป ตีขวาทีหนึ่งทวีชัยแยกเอา แยกก่อนแยกก่อนออกมา ดูครับแข้งซ้าย ต่อยขวาต่อเตะซ้ายเข้าไปเพชรเนวิน ความขยันเหลือเกินครับเดินขยับต่อครับ ขอไข่ ช้าไม่ได้แล้วขอไข่ ต่อยหมัด1-2ลื่น ลื่นนะครับนี่ เอาละครับ
โอ
ชัดเจนครับลูกนี้
้
โอ้
โอ้
เอา
เป็นการซ้ำมวยครับ
อืม
เพราะว่าเท้าติดพื้น ก้นติดพื้นแล้วแม
เป็นการชนะฟาวล์นะครับชนะฟาวล์
่ โอ้นี่นะครับบอกแล้วว่าอย่าจอดเลยป้ายครับจอดให้ตรงป้ายครับ
เอาไม่มีเจตนาครับเข้าใจกันเข้าใจกันพี่น้องจบ
โอเคแล้วนะครับโอเค จบแล้วครับ เป็นนั้นว่า เพชรเนวินครับสิทธิจรูญชนะ